จะบอกผมได้หรือยัง ว่าพ่อผมไปสร้างเรื่องอะไรไว้
พ่อคุณไม่ได้สร้างเรื่องอะไรไว้ แต่เขาฝากคำสั่งเสียไว้ให้คุณ
คำสั่งเสีย คุณบอกผมได้ด้วยเหรอ
ตามกฎยมทูตแล้วผมบอกไม่ได้ แต่ผมจะบอก
อย่า
พ่อของคุณ
หยุด ผมไม่อยากให้คุณ โดนลงโทษเพราะผม
แต่ผมยอมโดนลงโทษ แลกกับการที่คุณจะได้เข้าใจทุกอย่าง ที่ผ่านมาผมไม่พูด เพราะว่าคุณจำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณจำได้ทุกอย่างแล้ว ผมต้องพูด ในวันที่พ่อของคุณตาย ผม เป็นคนไปรับวิญญาณพ่อของคุณ เวลาบนโลกของคุณหมดลงแล้วนะครับ คุณ ชนะภัยพิทักษ์จิติ คุณหมอ
คุณรู้จักผมด้วยเหรอ ผมนี่จำหน้าคนแม่นนะ แต่ทำไมผมจำคุณไม่ได้เลย คุณเคยมาหาหมอใช่ไหม
คือ ผมเป็นยมทูตมารับวิญญาณคุณครับ
ผมรู้ว่าผมตายแล้ว แต่ผมมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกลูกชายผม ไม่งั้นผมคงนอนตายตาไม่หลับ คุณช่วยพาผมไปหาลูกชายผมทีได้ไหม
ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้ครับ
งั้น ผมฝากไปบอกลูกชายผมที ผมขอร้องละ ช่วยไปบอกลูกชายผมทีนะ ช่วยไปบอกลูกชายผมที ลูกชายผมชื่อปราการ ปราการพิทักษ์จิตติ ปราการควรจะได้รู้ว่า พ่อของเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุด ฉันจะรักเธอให้มากที่สุด